เคล็ดลับวิธีการหั่นมะเขือมาดูกันนะครับว่าทำยังไง อันนี้ก็ให้ดูนะครับตัวมะเขือนะครับเดี๋ยวผมพาหั่นมะเขือสำหรับไปทำแกงหรือว่าทำอาหารต่างๆนะครับแบบง่ายๆนะครับ วันนี้ก็จะมีการหั่นอยู่4แบบนะครับอันนี้ก็เตรียมน้ำนะครับไว้สำหรับแช่นะครับ ตัวมะเขือไม่ให้ดำนะครับแล้วก็มีตัวเกลือสักหน่อยหนึ่งนะครับเราก็ใส่ไปนะครับประมาณสัก1ช้อนชานะครับอันนี้น้ำมะนาวนะครับเพิ่มเติมสักประมาณ 1-2 ช้อนชานะครับให้ดูที่ปริมาณ ของที่เราจะใช้เป็นหลักนะครับว่าเราใช้มากใช้น้อยก็เพิ่มเติมไปนะครับแล้วก็ตัวน้ำเนี่ยก็ให้ปริมาณมันท่วมตัววัตถุดิบมะเขือนะครับโอเคอันนี้เดี๋ยวผมพามาดูการหั่นแบบแรกนะครับจะเป็นแบบลูกใหญ่นะครับก็คือจะหั่นแล้วก็ ผ่านะครับ แล้วก็จะผ่าอีกทีนึงนะครับ เป็นการผ่าสี่ทั่วไปนะครับแนวยาวนะครับอันนี้ก็ จะพบเห็นได้ทั่วไปนะครับเยอะแยะเลยนะครับอันนี้ให้ดูเสร็จแล้วผมก็เอาไปแช่ในน้ำที่ใส่เกลือกับน้ำมะนาวไว้นะครับต่อมานะครับก็เป็นการหั่นอีกหนึ่งแบบนะครับเหมือนกันครับผ่าเหมือนกันแต่คราวนี้ผมจะผ่าทางขวางเมื่อกี้แบบแรกเนี่ยจะเป็นการผ่าแบบ ทางนอนนะครับ ตามแนวยาวอันนี้ผ่าขวางนะครับโอเคก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ต่อมานะครับ สำหรับลูกที่มัน ไม่ใหญ่มากนะครับ ก็ ผ่าแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นลูกเล็กๆนะครับถ้าลูกเล็กเนี่ยแนะนำว่าผ่า2ก็พอนะครับผ่าทางขวางธรรมดาเนี่ย เป็น2ชิ้นก็พอเพียงแล้วนะครับ สุดท้ายนะครับอันนี้จะเห็นมากใน พวกแกงใต้นะครับหรือว่าแกงไตปลาแกงทางใต้แกงส้มแกงเหลืองต่างๆเนี่ยเขาใส่เป็นลูกเลยครับเพราะว่า บางทีมันทานง่ายและลูกมันไม่ใหญ่มากเขาก็ตัดขั้วออกหน่อยนึงแล้วก็ใส่ได้เลยนะครับ แล้วเราเอาไปแช่น้ำนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัว ที่แช่ไว้ทั้งหมดนะครับ ก็เนี่ย พอดีมันคะกันหลายแบบนะครับให้ดูว่าลักษณะมันเป็นแบบนี้ตัวน้ำเนี่ยก็ใส่เกลือใส่น้ำมะนาวไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ มันจะช่วยให้ไม่ดำนะครับเราอาจจะกดมันสักหน่อยนึงก็ได้นะครับอันนี้ให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับในวิดีโอเนี่ยมันมีหลากหลายรูปทรงเพราะว่าหั่นให้ดู4แบบนะครับ ก็เพื่อนๆลองนำไปปรับใช้ดูนะครับเวลาการทำอาหารขายหรือว่าหั่นของต่างๆ เขาเรียกว่า ทำแกงต่างๆนะครับก็อยู่ที่ว่าทำแกงอะไรทำแกงเขียวหวานทำแกงมะเขือ ทำแกงเผ็ดทำแกงไตปลาสไตล์ภาคกลางสไตล์ภาคใต้นะครับ สามารถนำไปปรับใช้ได้หมดนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอ การสอนหั่นมะเขือนะครับแบบง่ายๆเอาไปใช้ในการทำแกงการทำประกอบธุรกิจอาหารได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขออนุญาตฝากคอร์สนะครับ มีคอร์สออนไลน์อยู่นะครับ ช่วงนี้มี flash sale แล้วก็มีโปรโมชั่นนะครับ สอนคิดต้นทุนอาหารแล้วก็แถมฟรีนะครับ ไฟล์สูตรแล้วก็เอกสารนะครับต่างๆนะครับ 19 รายการนะครับ มีผู้เรียนแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยมากกว่าพันคนพันร้านอาหารแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถทักไลน์แอดเชฟแดนมาสอบถามพูดคุยได้นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ